ครับผมก็สวัสดีนะครับ สวัสดีพี่น้องทุกทุกคน เอ่อคลิปนี้นะครับก็คงเป็นลาวพัฒนาอีกนะแต่ว่าลาวพัฒนาเมื่อคืนบ่เข้านะครับ เขาจะเลขวิ่ง นะครับ ผมจับเลขผิดนะเขาจะเลขวิ่ง วิ่งที่เลขห้านะครับ วิ่งที่เลขห้า กับศูนย์ เขาที่เลขห้า อ่าเลขจับอยู่ห้าแปดนะแต่มันออกหกแปดกับสามห้า กับเลขวิ่งนะครับ เขาที่เลขห้า แต่ว่ามันผมจับเป็นห้าแปดแต่ว่าเลขมันออกหกแปด นะไอ แล้วก็ออกสามห้า สามห้านะครับ เลขมันออกหกแปดสามห้ามันออกเจ็ด หกหก แปดสามห้านะครับ วิ่งเขาที่เลขห้า นะ ก็วิ่งเขาที่เลขห้า แต่ว่าไอ้มันหา หากับแปดมันบ่ได้มานํกันนะ มันเอาเลขแถวเดียวกันก็คือสามกับห้านะครับ เด่นที่สามสี่ห้ากับแปดเก้าศูนย์ อ่าสูตรที่แปดเด่นที่แปดเก้าศูนย์นี่มันออกหกแปดเขาที่เลขแปดสูตรนี้เขาที่เลขห้านะแต่ว่ามันมาแยกกันนะครับ ก็โอเค เอา วันนี้นะครับ เป็นเลขวิ่งนะผมเคยเฮ็ดให้เบิ่งแล้ววิ่งสองตัวมาหนึ่งตัวลาวพัฒนานะครับ อ่าใส่เลขสี่ตัวนี้บวกกันนะ สี่ตัวนี้บวกกันได้เท่าไหร่ให้บวกห้าคงที่นะครับมันเป็นสูตรเก้า สองบวกเจ็ดเป็นเก้า อ่าเก้าบวกแปด นั่นว่านี่ แปดบวกเจ็ดเป็นสิบห้าเออ ห้าบวกสอง เป็นเจ็ดได้เจ็ดเจ็ดบวกห้าเท่ากับสิบสองได้เจ็ดกับสองนะครับออกที่ห้าสอง สองบวกเก้าเป็นสิบเอ็ดได้หนึ่งหนึ่งบวกห้าเป็นหก หกบวกสองเป็นแปดได้แปดแปดบวกห้าเท่ากับสามได้แปดกับสามมันออกหกสามจังสี่นะนะครับมันเป็นสูตรเก่าเนาะ อ่าสามบวกสี่เป็นเจ็ดเจ็ดบวกหกเป็นสิบสามสามบวกสามเป็นหกได้หกหกบวกห้าเป็นสิบเอ็ดได้หกกับหนึ่งออกที่หนึ่งหนึ่งนะครับมันสองตัวมาหนึ่งตัวแต่ว่ามันจากที่มาบนมาล่างนะครับแต่ว่ามันก็เป็นเลขแค่สองตัวเนาะ อ่าสาม บวกเจ็ดเป็นสิบได้เลขศูนย์ศูนย์บวกสามได้สามสามบวกแปดเป็นสิบเอ็ดได้หนึ่ง หนึ่งหนึ่งบวกห้าเท่ากับหกได้หนึ่งกับหกออกที่ อ่าแปดห้าสองหนึ่งเลขหนึ่งก็เข้านะครับ อ่าเก้า บวกแปดเป็นสิบเจ็ดได้เจ็ด เจ็ด ไปบวกแปดเป็นห้าห้าบวกห้าเป็นสิบได้ศูนย์ศูนย์บวกห้าได้ห้านะครับได้ศูนย์กับห้ามันออกที่ ศูนย์สี่เจ็ดเจ็ดนะเลขศูนย์มันมาล่างนะครับ สาม เอ่อหกบวกสามเท่ากับเก้า เก้าบวกสี่เป็นสามสามบวกศูนย์ได้สามได้สามสามบวกห้าเท่ากับแปดนะได้สามกับแปดมันออกที่แปดหกสี่เก้าเลขแปด มันมาเลขล่างนะครับ งวดต่อไปก็ สี่ บวกหกเป็นสิบได้เลขศูนย์ ศูนย์บวกแปดได้แปด แปดบวกหกเป็นสิบสี่ได้สี่ สี่บวกห้าเป็นเก้าได้สี่กับเก้าออกที่เก้า แปดกับสี่หกนะครับ เข้าทั้งสองตัวทั้งอ่าทั้งสี่ทั้งเก้านะครับเข้าบนเข้าล่างนะ อ่างวดต่อไปสามบวกสามเป็นหก หกบวกเก้าเป็นสิบห้า ห้า ไปบวกแปดเป็นสิบสามได้เลขสาม สามบวกห้าเท่ากับแปดได้สามกับแปดมันออกที่แปดห้าเจ็ดสามงวดอ่างวดนี้ก็เข้าบนล่างนะครับ งวดต่อไป แปดหนึ่งแปด แปดสองสิบหก แปดสามยี่สิบสี่ สี่บวกห้าเท่ากับเลขเก้าได้เก้ากับสี่นะครับ ออกที่ห้าสี่ แปดเจ็ดเลขสี่ก็มานะครับ สาม บวกหกเป็นเก้า เก้าบวกสองเป็นสิบเอ็ดเท่ากับเลขหนึ่ง หนึ่งบวกห้าเป็นหกได้หก หกบวกห้าเป็นสิบเอ็ดได้หกกับหนึ่งออกที่สี่หกหกเจ็ดงวดนี้ก็ถือว่าเข้าบนล่างนะ แล้วงวดที่ผ่านมาเมื่อกี้นะครับ ศูนย์ บวกห้าได้ห้า ห้าบวกสี่เป็นเก้า เก้าบวกหก เป็นสิบห้าได้ห้า ห้าบวกห้าเป็นสิบได้ห้ากับศูนย์นะวิ่งห้ากับศูนย์ มันออกที่ <coughs> เจ็ด หกหก แปด สาม ห้า เลขห้านะครับ อ่าบนตัวเขียนเส้นนี้หกแปดสามห้าเนาะ อ่า หก แปดสาม ห้า เลขห้านะครับมันเป็นตัววิ่งนะ หนึ่งตัวเอ่อสองตัวมาหนึ่งตัว นะครับบางงวดก็มาสองสองตัวอย่างที่พี่น้องเห็นแหละ ต่อไปนะครับ งวดที่สิถึงก็ใส่สี่ตัวนี้ บวกกันคือเก่า นะครับ เจ็ดบวกหก เป็นสิบสาม สามบวกหกเป็นเก้า เก้าบวกแปด ได้เลขเจ็ดนะครับ แปดบวกหกเป็นสิบสี่ สี่บวกหกเป็นสิบได้เลขศูนย์ ศูนย์บวกเจ็ดได้เจ็ด ได้เจ็ดกับสองนะครับ ได้เจ็ด เจ็ดบวกห้า ได้เจ็ดกับสองนะครับเป็นงวดต่อไป วิ่งลาวพัฒนานะครับ เดี๋ยวเขียนไว้ก่อน อ่า สามสิบ สามยี่สิบเก้า สามสิบสามสิบเอ็ด อ่าสิ้นเดือนพอดีนะครับยี่สิบเก้าสามสิบ มื้อนี้บ่ออกออกสามสิบเอ็ดสามสิบเอ็ด อืม ตัววิ่งเด้อ เจ็ด ตัวรองคือเลขสองนะครับวิ่งเจ็ดกับสองลาวพัฒนานะครับ อ่า ตัวเลขยังบ่ได้จับนะครับเดี๋ยว ผมให้เบิ่งอีกสูตรหนึ่งนะอันนี้ก็ ผ่านไป อ่าสูตรนี้นะครับ สูตรนี้ก็ บ่ได้ยากปานใดนะครับให้ใส่สองตัวนี้บวกกันนะครับเก้าบวกเจ็ด อันนี้ออกหนึ่งสี่แปดได้นี่หนึ่งสี่แปดนะครับที่แรกผมเขียนเป็นหนึ่งสี่เจ็ดแต่ว่ามันเป็นหนึ่งสี่แปดหรือเอางวดนี้ก็ได้ เก้าบวกสามเท่ากับสิบสองนะเก้าบวกสามเท่ากับสิบสอง เด่นก็คือสอง สาม สี่ ออกที่เก้า สอง เจ็ดนะครับเลขสองมาตรงนี้นะครับเก้าบวกเจ็ดเท่ากับสิบหก นับไปเลยนะครับหก เจ็ด แปด ออกที่หนึ่ง สี่ แปดนะครับ อ่าหนึ่งบวกแปดเท่ากับเก้า เก้า ศูนย์ หนึ่งออกที่ห้า เก้า เจ็ดนะครับเลขเก้านะ อ่าห้า บวกเจ็ดเท่ากับสิบสองได้สอง สาม สี่ นะสอง สาม สี่ ออกที่ศูนย์ สี่ หนึ่งนะครับเลขสี่ มันเป็นตัวเด่นนะครับ เนี่ย ศูนย์บวกหนึ่งได้หนึ่งเท่ากับหนึ่ง สอง สาม เลขสองนะครับพอมันออกศูนย์ สอง แปดเลขสองก็มานะครับ หกบวกศูนย์อ่ะเอา ศูนย์บวกแปดได้แปด แปดเป็นเก้าเป็นสิบได้แปดเก้าศูนย์ออกที่หกหนึ่งศูนย์นะครับ มันมันเป็นเด่นถึงสามตัวนะครับเนี่ย ใช้หลักร้อยบวกหลักหน่วยนะครับ ร้อยบนบวกหน่วยบนได้เท่าไหร่ก็นับเพิ่มไปเลยนะครับศูนย์บวกแปดได้แปดก็แปดเก้าศูนย์ ออกที่หกหนึ่งศูนย์นะครับเลขศูนย์กับเข่าหกบวกศูนย์เป็นหก ได้หกเจ็ดแปดนะครับได้หกเจ็ดแปดออกที่เจ็ดหนึ่งเจ็ดเลขเจ็ดก็เข่านะมันใส่เวลาโดนพอสมควร แต่ว่าผมก็มาบอกว่าเออเอาตัวนี้บวกบวกตัวนี้นะครับเจ็ดบวกเจ็ดเป็นสิบสี่นะ เจ็ดบวกเจ็ด เจ็ดบวกเจ็ดเป็นสิบสี่ได้สี่ห้าหกออกศูนย์ห้าสามเลขห้านะครับ ส่วนมากมันสีมาบนนะตอนแรกๆศูนย์บวกสามได้อ่าศูนย์บวกสามได้สาม เท่ากับสามสี่ห้ามันออกหกสามนะครับออกสองหกสามเห็นบ่มันก็สีมาประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมขอเลื่อนนะเพราะว่ามันมันยาวนะครับขอเลื่อนขอขามมา มันก็มีบางงวดนะ นี่นี่นี่ มันไปเลขล่างนะครับสองบวก อ่าสองบวกสามเท่ากับห้า ห้าหกเจ็ด หกไปเลขล่างนะ แต่ว่าส่วนมากมันสีมาบนนะครับ อันนี้ก็ได้ห้าห้าหกเจ็ด สามบวกสองเป็นห้าสามอ่าห้าหก เจ็ดมาหลุดงวดนี้นะครับเพราะว่ามันออกแปดหนึ่งหนึ่งเราจะหาว่าอ่าตัวกันนะครับแปดบวกหนึ่งเป็นเก้า อ่าเท่ากับเก้าศูนย์หนึ่งออกที่ห้าสองหนึ่งนะครับ อ่าห้าบวกหนึ่งเป็นหก หกเจ็ดแปดออกที่เจ็ดเจ็ดเลขเจ็ดก็มานะครับเจ็ดบวกศูนย์เท่ากับเจ็ดได้เจ็ดแปดเก้าออกที่หกสี่เก้าเลขเก้าก็มานะครับมันเป็น อ่าส่วนมากมันสีมาบนนะหกบวกเก้าเท่ากับสิบห้า เท่ากับห้าหกเจ็ดอ่าเลขหกมานะครับแปดบวกหกเป็นสิบสี่ สี่ห้าหก ได้สี่ห้าหกเลขห้านะครับมันไปเลขล่างเห็นบ่จากมันที่เขาเลขบนมาตลอดนะครับเขาบนเขาบนเขาบนมาตลอดมาผิดงวดหนึ่ง อ่า เนี่ยงวดนี้มันมีไปล่างงวดหนึ่งนะครับ หก อ่าได้ห้า ได้สี่ห้าหกเออหาไปล่าง ได้ห้าหกไปล่างนะมันไปล่างสองงวดแล้วก็ผิดงวดหลังจากนั้นมันก็เข้าต่อนะครับ แปดบวกหกเป็นสิบสี่ได้สี่ห้าหก อ่ะมันออกที่แปดห้างวดนี้ก็ไปล่างอีก ห้าบวกสามเป็นแปด แปดเก้าศูนย์แปดมาที่เลขบนนะครับ สี่บวกเจ็ดเท่ากับสิบเอ็ดได้เลข หนึ่งสองสามนะหนึ่งสองสามออกที่ห้าเจ็ดสองเลขสองมา ห้าบวกสองเป็นเจ็ด เจ็ดแปดเก้าออกหกเจ็ดเจ็ดนะครับเลขเจ็ดมา หกบวกเจ็ดเท่ากับสิบสามได้สามสี่ห้ามันออกแปดสามห้านะครับ สามกับห้า มันมาบนมันมาเอาแถวเดียวกันมาเลยงวดนี้งวดนี้นะครับ แปดบวกห้าเป็นสิบสามได้สามสี่ห้าคือกันนะได้สามสี่ห้า อันนี้ตัววิ่งนะครับอันนี้คือตัวเด่น สาม สี่ ห้านะก็ให้พี่น้องไปจับเบื้องนะครับนี่ อ่าเบื้องต้นก็น่าจะเป็น สองสาม สองสี่ สองห้านะครับ เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดห้า นะครับเป็นเลขหกชุด นะอันนี้ก็เลขวิ่งมันมาบนมาล่างถ้าเกิดว่ามันมาบนน้ำกันกับเจ็ดสามเจ็ดสี่เจ็ดห้านี่แหละนะครับหรือว่าถ้าเจ็ดบ่มากกับสองสามสองสี่สองห้า นะครับก็ตามที่เฮ็ดให้เบิ่งนะก็โอเคนะครับเป็นหวยลาวพัฒนาเนาะเดี๋ยวจะคุยกันอีกอ่ามันมีสูตรหลายๆอยู่ผมสิสอนไปเรื่อยๆนะครับอันนี้ สอนไปสองสูตรแล้วพี่น้องกะผู้ใดอยากจดก็จดนะครับบ่อยากจดก็เบิ่งไปซื่อๆก็ได้ก็โอเคนะครับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ